สวัสดีครับพบกับผมนะครับสำหรับแจ็ค ประทายนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา พาทุกท่านนะครับ รู้จักกับเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับออกปี 37 ครับหลวงพ่อคูณได้ทำการปลุกเสกเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับ และเหรียญนี้นะครับจะสร้างแค่ 2 เนื้อครับ จะมีเนื้อนวโลหะจะสร้าง 2,999 เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับสร้าง 24,999 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ปลุกเสก ได้นานนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งไม่ต้องพูดถึงครับว่าทำไมถึงเป็นรุ่นชื่อว่าดีเยี่ยมนะครับ ปลุกเสกนานและที่สำคัญนะครับเหรียญนี้นะครับจะออก ทำการออกที่วัดสระแก้วนะครับ และวันนี้ผมจะพา มาดูนะครับ วิธีดูเหรียญแท้นะครับ ว่ามีจุดไหนต้องดูจุดไหน จุดจ่ายตังค์จุดไหนนะครับ ของแท้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนของเก๊ทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เราก็มาดูเหรียญนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญนะ นี่ครับดีเยี่ยมครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ จุดแรกครับด้านหน้าครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ดูที่พื้นนะครับ นี่ครับช่วงนี้ครับพื้นนะครับ พื้นเหรียญนะครับ ผมจะบอกทุกเหรียญเลยนะครับ ว่าพื้นเหรียญเนี่ย จะต้องเรียบนะครับ ตึงนะครับ นี่ครับ ต้องตึงนะครับ จะไม่มีขรุขระครับเนี่ยครับ นี่ครับ และจุดที่2ครับ จุดที่2ที่ควรดูนะครับของแท้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเส้นวิ่งนะครับ วิ่งยาวเลยครับเนี่ย ทั้งหมดนะครับ จะเป็นเสี้ยนนะครับ วิ่งนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เป็นเส้นวิ่งเนี่ยฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นนะเนี่ย เนี่ยครับ เส้นเนี้ย เนี่ยครับ เป็นเส้นตรงนี้นะครับ ลองส่องดูครับ และขอบเหรียญครับ จะตั้งครับนะครับ เห็นไหมครับ ไม่แบนนะครับ ขอบเหรียญจะตั้งครับ นี่ครับ ต่อไปด้านหลังครับ ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ จะมีเส้น2เส้นครับ ประกบด้านบนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มีเส้น2เส้นนะครับ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ นี่ชัดเจนมากครับ จะมีเส้นวิ่งเงี้ยครับ เนี่ยครับ ยาวเลยครับ ตรง พระยานครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะมีเส้นวิ่งออกเงี้ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยจะเป็นเส้นวิ่งออกเงี้ย เนี่ยครับ ด้านหลังก็ดูแค่นี้ครับ ของแท้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นขอบเหรียญนะครับ ผมจะให้ดู ถ้าเกิดเป็นหล่อนะครับ หล่อจะไม่นี่ครับ จะไม่คมครับ นี่ครับ อยากดูขอบตัดครับ อันนี้มาแล้วฉีกเลยครับเนี่ย การตัดครับใบมีดจะคมๆครับเนี่ย ลงปั๊บขาดปั๊บเลยครับเนี่ย จะคมงี้นะครับ ของเก๊ก็ที่ทำครับ แต่ว่ามันไม่ดูไม่คมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เส้นดูครับนะ นี่ครับ แล้วผิวเหรียญต้องตึงครับ ขอบตั้งครับ ขอบตั้งแล้วก็2ขีดเนี่ยครับ เส้นแตกครับ ขอบตัดครับ เนี่ยครับ ดูง่ายๆครับ เหรียญรุ่นดีเยี่ยมหลวงพ่อคูณครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ สร้าง 24,999 เหรียญครับ เนี่ยครับ ดูง่ายๆเร็วๆครับผม ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เหรียญจะไม่บวมครับ นะครับ ไปโฟกัสให้เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ และที่สำคัญเหรียญไม่บวมครับ เหรียญหลวงพ่อนะฮะ นี่ครับ นี่ครับเหรียญแท้จะไม่บวมถ้าเกิดเป็นเก๊หล่อเนี่ยจะบวมครับ นี่ครับ บวมหมายถึงช่วงนี้ครับจะนูนออกมาครับเนี่ยช่วงเนี้ย เนี่ยช่วงพื้นเนี่ยอันนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นดีเยี่ยมนะครับผม ทุกท่านก็น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเราหาพระนะครับมาเช่ามาบูชา เราหาพระแท้ดีกว่าครับ เราหาพระแท้มาขึ้นคอเลยครับดีกว่าเยอะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับแจ็ค ประทายครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ